Hello everyone, my name is Jirapat Sivachalaphakyakon. Now I'm study at สวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี School ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าทำไมถึงต้องศึกษาในคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับผม อย่างแรกเลยคือผมเล็งเห็นว่าในปัจจุบันครับการศึกษาและภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และภาษาอังกฤษยังเป็นทักษะที่จะทำให้เราเข้าสู่ในโลกอนาคตได้เร็วอีกด้วยครับ ด้วยความชอบส่วนตัวนี้และแรงบันดาลใจนี้จึงทำให้ผมอยากเข้าศึกษาในคณะศึกษาศาสตร์และอยากเป็นครูภาษาอังกฤษในอนาคตครับผม จากการศึกษาหลักสูตรของคณะนะครับผม ผมเล็งเห็นว่าในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติจริง และผมเชื่อว่าจะนำพาให้ผมกลายเป็นครูที่ดีในอนาคตได้อีกด้วยครับผม อีกทั้งบรรยากาศในมหาวิทยาลัยที่น่าเรียนและส่งเสริมการเรียนรู้นะครับผม ผมเชื่อว่าหากผมได้เป็นส่วนหนึ่งในมหาวิทยาลัยนี้ มหาวิทยาลัยจะนำพาให้ผมพัฒนาตัวเองเป็นครูที่ดีในอนาคตได้ และพร้อมที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ